หลังนี้สวยๆเป็นผลงานของใครคะ
ของช่างหมูค่ะ
พี่ก้าวเป็นไงบ้างกับผลงานของช่างหมู
ครับดีครับสวยเลยครับ
ค่ะกับราคาล่ะคะเป็นไงบ้างคะ
ราคาก็ 2.4 ครับจบที่ 2.4 รวมต่อเติมรวมอะไรหลายๆอย่างครับ
ค่ะโหกว่าจะได้ช่างหมูมาทำสัญญานานหรือเปล่าคะ
ทำสัญญาผมไม่นานนะครับไม่นานประมาณสักเดือนหนึ่งก็ได้แล้วครับเพราะแบบเขามาดีอยู่แล้ว
กราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบกับบูมเอ๋รีวิวบ้านค่ะทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะคะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องบ้านและเรื่องช่างค่ะวันนี้นะคะน้องเอ๋กับช่างหมูนะคะอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ช่างหมูวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
วันนี้เราอยู่ที่อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดนครปฐมครับผม
ด้านหลังสวยๆเป็นบ้านสไตล์อะไรคะ
บ้านสไตล์โมเดิร์นครับผม
มีหน้ากว้างและลึกเท่าไหร่คะช่าง
11.5 ครับ ลึก 8.5 ครับ
และพื้นที่สอยค่ะ
124 ตารางเมตรครับ
ด้านในประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ
3ห้องนอน 2 ห้องน้ำครับ 1 ห้องครัว 1 ห้อง ทานอาหารครับ 1 ห้องรับแขกครับผม
ค่ะหนูถามหน่อยนะคะครบจบเลยพร้อมอยู่อยู่ที่เท่าไหร่คะ
2,400,000 บาทครับ
รวมเข็มด้วยใช่ไหมคะ
รวมเข็มนะครับใช่
ช่างหมูรับสร้างที่ไหนบ้างคะ
กรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ต่างจังหวัดจองคิวสร้างครับผม
ใครสนใจขอเบอร์ค่ะ
066 ครับ 128 ครับ 9595 ครับผม
ไปค่ะท่านผู้ชมเราไปชมด้านในพร้อมๆกันเลยค่ะ ช่างหมูคะสอบถามหน่อยค่ะหลังใหญ่ๆแบบนี้นะคะระยะการก่อสร้างกี่เดือนด้วยกันคะ
หลังนี้ประมาณ 8 เดือนนะครับ
เบิกงวดงานกี่งวดคะ
ประมาณ8ถึง6ถึง8งวดนะครับ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกครับผม
ค่ะ นี่ค่ะที่เรายืนอยู่นะคะจะเป็นฟุตบาทนะคะรอบบ้านเลย
ครับ
ราคานี้รวมฟุตบาทไหมคะหรือว่าแยก
อันนี้เป็นงานเทแถมอยู่แล้วครับ ปกติเลย
แถมกี่เมตรคะ
ใช่ครับ 1 เมตรรอบตัวครับ ใช่
มีด้านข้างนี่โรยหินเพื่ออะไรคะช่าง
อันนี้เป็นงานจอยคอนกรีตนะครับ อันนี้การตัดกันครับ เวลาพื้นยุบก็จะไม่ดึงตัวบ้านนะครับ
แต่หนูเคยเห็นคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าถ้าแบ่งจอยอย่างเงี้ยอนาคตเวลาน้ำเซาะเข้าไปอ่ะจะมีปัญหากับโครงสร้างของฐานล่างค่ะ
อ๋อครับ จริงๆมันถ้าดินหายไปหรือน้ำซ้ออะไรเงี้ยมันสามารถเติมทรายได้ครับเพราะว่าคอนกรีตเขาจะเรียกว่าทรายถมอยู่แล้วครับ ใช่ครับ ประมาณนั้น
แต่ถ้าติดกับตัวบ้านเลยอะคะ
มันก็จะยุบแล้วก็จะดึงให้ทำให้ตัวบ้านร้าวนะครับใช่
นี่ค่ะท่านผู้ชมนะวันนี้เป็นเทคนิคดีๆด้วยของช่างหมูด้วยที่มาแนะนำกับ
ครับผม
พี่ช่างที่กำลังดูคลิปอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะอ่ะพอมาเข้ามาชมนะคะทางด้านนี้เลยความสูงหนูถามหน่อยนะคะยกพื้นสูงกี่เซนคะ
ครับผม อันนี้ยกพื้นสูง1 เมตรนะครับ
ค่ะแล้วทางด้านโรงจอดรถล่ะคะ
ครับ อันนี้เป็นงานลงรถนะครับ ลงรถก็จะบวกอยู่ประมาณ10 เซนนะครับโดยประมาณครับ
พี่หมูอย่างเงี้ยจอดได้กี่คันคะ
ครับ อันนี้จอดได้2 คันเลยนะครับ เนี่ยจอด
อย่าง หนูถามอย่างงานสีหน่อยเราให้เป็นสีของยี่ห้ออะไรคะ
ครับ สีเป็นยี่ห้อ TOA ทั้งหมดเลยนะครับ ใช่
ค่ะแล้วก็อย่างโทนสีใครเป็นคนออกไอเดียคะ
จริงๆเรามีการนำเสนอลูกค้าครับ และลูกค้าก็เป็นคนพิจารณาเลือกสินค้าครับผม ใช่
นี่ค่ะท่านผู้ชมนะคะวันนี้พามาชมผลงานของช่างหมูนะคะที่จังหวัดนครปฐม
ใช่ครับ
โอ้โหไฟนะคะได้ไฟกิ่งสวยๆเลยด้านบนนะคะเป็น
ใช่ครับ ครับ
บริเวณนี้เราขึ้นมาเป็นบันไดแล้วก็จะมี
ครับ
โซนของระเบียง
ใช่ครับ
ส่วนด้านบนเนี่ยฝ้าเป็นฝ้าอะไรจ๊ะ
อันนี้เป็นฝ้าตกแต่งนะครับเป็นฝ้าร่องฝ้าชักร่องนะครับใช่ครับ
ฝ้าชักล่องแล้วไอเดียเนี่ยหนูเห็นทางด้านนี้เป็นเหมือนกันตกแต่ทางนู้นน่ะโล่งๆออกไอเดียยังไงคะพี่เขาให้โจทย์ยังไงบ้าง
ครับ ใช่ครับใช่ จริงๆจริงๆก็มุมมองตรงนี้ก็คือไว้กันฝนกันแดดแหละครับตรงนี้ใช่ครับ
ความโฟด้วยนะท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าปิดหมดน่ะลมจะไม่เข้าเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะส่วนงานประตูล่ะคะเป็นงานสั่งตัดหรือสำเร็จคะ
อันนี้ อันนี้เป็นงานสั่งตัดทั้งหมดนะครับใช่ครับ
มีบัวให้ด้วย
มีบัวให้ด้วยครับเรียบร้อย
ครบๆแบบนี้เลยแล้วมุงลวดได้ด้วยไหมคะ
มุงลวดได้ด้วยนะครับราคานี้ได้มุงลวดด้วยนะครับใช่
โอ้ท่านผู้ชมถือว่าถูกมากๆนะงานพรีเมียมขนาดนี้การรับประกันยังไงนะคะพี่หมูคะ
โครงสร้างต่อเข็มตามหลักวิศวกรรมดูแลได้10 ปีนะครับ
ค่ะ
พวกงานแตกรั่วงานอะไร2 ปีดูแลให้ได้หมดนะครับใช่ครับ
ท่านผู้ชมดูดิราคา2.4 ล้านได้ทั้งม่าน ฝ้าหลุมไฟแบบนี้หมดเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ปลั๊กไฟหนูให้เยอะมากเลยอะ
ใช่ครับ
อย่างปลั๊กไฟพี่หมูให้ของยี่ห้ออะไรอะคะ
ยี่ห้อ Panasonic นะครับถ้าลูกค้ามีงบประมาณก็จะเปลี่ยนไปใช้ Niner ก็ได้ครับผม
ค่ะแล้วสูงขนาดนี้เป็นแผ่นพื้นหรือว่าถมดินเข้าไปคะช่าง
ครับ ในงานพื้นที่ของกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยเราจะเป็นงานแผ่นพื้นเกือบทั้งหมดนะครับเพราะว่างานใส่ดินมันจะชื้นแฉะครับผมใช่
ค่ะมีบัวล่างด้วยกระเบื้องที่ไซส์อะไรคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นแกรนิโต้ขนาด60 คูณ 60นะครับ
ค่ะด้านล่างแบ่งเป็นห้องอะไรบ้างคะ
ใช่ครับ แล้วล่างก็จะมีหนึ่งห้องนอนหน้านะครับแล้วก็เป็นห้องน้ำแล้วก็ห้องทานอาหารแล้วก็เป็นห้องครัวครับผม
พี่หมูพาชมห้องอะไรก่อนคะ
ครับ อยากดูห้องอะไรก่อนดีครับดูห้องครัวก่อนก็ได้นะครับ <laughs> เชิญเลยครับผม
มาค่ะ ก่อนไปห้องครัวเรามาชมห้องนี้กันก่อนดีกว่าโซนนี้เป็นบริเวณของโซนอะไรคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นห้องทานอาหารนะครับเป็นโต๊ะเป็นมุมทานอาหารเลยครับผมครับก็ทำกับข้าวโซนนี้นะครับนี่เชิญเลยครับเดินทางนี้ได้เลยครับนี่ก็เป็นห้องครัวนะครับ
ได้เลยค่ะ
นี่ก็เป็นกระจกเก็บกลิ่นครับกลางบ้านนะครับ
ค่ะอย่างห้องครัวนะคะ
ครับ
ช่างหมูให้อะไรบ้าง
ก็จะมีเคาน์เตอร์นะครับงานเราจะมีเคาน์เตอร์ให้ลูกค้านะครับ4 เมตรนะครับแล้วก็ในภาพที่เห็นนี่คือปูกระเบื้องผนังด้วยใช่ครับ
ปูกระเบื้องให้สุดเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ราคารวมทุกอย่างไม่มีเสียส่วนต่าง
ราคารวมทุกอย่างแล้วใช่ครับ
แต่อ c เซสซอรี่พวกเครื่องครัวอะไรไม่ได้รวมใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้รวมครับใช่
นี่ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้พี่เจ้าของบ้านก็อยู่แล้ว
อ่า
ใช่ไหม
ใช่เข้าอยู่แล้วครับ
อยู่แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่เจ้าของบ้านส่วนด้านล่างด้านฝั่งนี้อะคะ
ครับ อันนี้เป็นประตูออกหลังบ้านนะครับมีบันไดนะครับนี่มีชั้นพักนะครับนี่ครับลงไปได้เลยนะครับ
ราคานี้ก็คือรวมทั้งหมดแล้วเนาะช่างไม่ได้มีส่วนต่างอะไรเพิ่มเลย
ใช่ครับใช่ ไม่ได้มีเลยครับราคานี้เรารวมอยู่ในทั้งหมดแล้วครับผม
ค่ะแล้วงานต่อเติมด้านหลังอะคะ
งานต่อเติมนี่ก็อยู่ในงบประมาณแล้วครับใช่ 2,400,000 บาท
ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปชมห้องนอนกันดีกว่า
ครับผม
และตอนนี้ช่างหมูมีหน้างานที่ไหนบ้างให้รับชมอะคะ
อยู่หลักๆอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับก็มี
ค่ะ
จังหวัดนครปฐมเป็นหลักครับผม
ค่ะ
อัน
ห้องนี้เป็นห้องอะไรคะ
นี้ก็เป็นห้องนอนที่หนึ่งครับเป็นห้องนอนที่หนึ่งครับเชิญได้เลยครับนี่ครับ
แล้วสไตล์ของช่างหมูนะคะก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่ามีซับวงกบด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ทำให้ดูประตูดูหรูมากขึ้น
ดูหรูครับใช่ครับ
ค่ะห้องนี้เป็นห้องนอนห้องที่
<laughs> ห้องนอนที่หนึ่งครับ
ขนาดเท่าไหร่คะช่าง
เป็นห้องนอนล่างครับอันนี้ก็ประมาณ3 เมตรคูณ3 เมตร 50นะครับ
หน้าต่าง2บานแต่หนูเห็นปลั๊กไฟทำไมเยอะจังเลย1
ใช่ครับ
ด้านหลังช่างหมูกี่จุดตั้งอะโหเยอะมาก
อันนี้ทีวีครับอันนี้เป็นตำแหน่งของทีวีนี่ลูกค้าขอไว้ครับใช่ลูกค้าขอเพิ่มขออะไรไว้ครับใช่
เราก็ให้ไปเลย
ใช่ครับ
อิฐที่ใช้ล่ะหนูลืมถามไปเลย
หลังนี้เป็นอิฐคิวบิกทั้งหลังนะครับใช่
แล้วหลังคาล่ะคะ
หลังคาเป็นเมทัลชีทมีกุ PU โฟม2 นิ้วครับใช่
โอ้โหท่านผู้ชมนะคะเขาเรียกว่าพรีเมียมเลยเพราะปกติเนี่ยเราจะเห็นแค่แบบ1 นิ้ว1 นิ้วครึ่งอันนี้จัดไป2 นิ้วเลย
ใช่ครับใช่ใช่
ห้องนี้ละจ๊ะ
อันนี้เป็นห้องน้ำครับห้องน้ำรวมนะครับจะเป็นห้องน้ำรวมครับ
สอบถามช่างหมูหน่อยไอเดียในการออกแบบอะของกระเบื้องเพราะดูแบบหรูหรามากๆเลยนะคะอย่างนี้ใครเป็นคนออกไอเดียคะ
ครับผม ครับ จริงๆจริงๆทางเราเป็นคนออกแบบให้ลูกค้านะครับแล้วก็กระเบื้องแต่ละโซนแต่ละช็อตเนี่ยลูกค้าเป็นคนเลือกเองใช่ครับเราจะให้ลูกค้าเลือกกระทั่งสุขภัณฑ์เลือกกระเบื้องเลือกทั้งหมดครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
อย่าง accessory นะคะภายในห้องน้ำให้อะไรบ้างคะ
ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับแล้วก็มีฝักบัว shower นะครับมี โถชำระนะครับแล้วก็จะมีอ่างล้างหน้านะครับใช่
ค่ะชักโครกก็ให้เป็นคอโต้นะคะมีกระจกบานใหญ่ๆเลยนะคะ
ใช่ครับ <laughs> ครับผม
ด้านล่างเราพอชมไปหมดแล้วนะท่านผู้ชมค่ะเราไปชมตรงบันไดดีกว่า signature ของช่างหมูเหมือนกันทุกๆหลังจะเห็นบันไดเป็นทรงนี้เลย
ครับผม ครับ ใช่ครับบันไดก็จะขนาดเป็นกระเบื้องสั่งผลิตครับสั่งตัดมาหมดเลยครับแล้วก็จะเป็นกระเบื้องหลังนี้ก็จะมีพิเศษคือกระเบื้อง บันไดใหญ่ครับบันไดกว้าง ครับลูกเหยียบ
ค่ะแล้วทางขึ้นนะคะตรงที่จับอะ
อันนี้ก็เป็นมือจับนะครับเป็นราวเหล็กนะครับราวเหล็กแล้วก็ top ด้วยไม้นะครับใช่
ไปค่ะพี่หมูพาชมด้านบนกันเลย
ครับผม เดินได้เลยครับ
ด้านบนประกอบไปกี่ห้องนอนอะจ๊ะ
ข้างบนจะมี2ห้องนอนนะครับห้องนอนหน้ากับห้องนอนหลังนะครับเราไปดูห้องนอนหลังก่อนนะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
นี่ ครับ นี่นะครับนี่ อันนี้ลูกค้าก็เข้าอยู่แล้วนะครับก็ค่อนข้างจะมีเกรงใจลูกค้ามีของนะ
เดี๋ยว ค่ะ
<laughs> ครับ
นี่นะคะอย่างงานสีเนี่ยคือเนียบมากเลยอะ
ครับผม
ทำไมถึงเนียบขนาดนี้ช่าง
งานเราจะเป็นงานขัดเต็มผิวนะครับพวกงาน skim coat นะครับใช่ครับ
ราคานี้ได้ skim coat ด้วย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหท่านผู้ชมคุ้มค่ามากนะอย่างที่บอกแหละงานพรีเมียมไม่ได้พรีเมียมแค่หน้าตานะเห็นตั้งแต่โครงฐานล่างนะคะ
อ่า <laughs> ใช่ครับ
ของช่างหมูก็มีเหมือนกันนะคะแล้วก็งานที่เสร็จแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้เป็นห้องนอน master นะครับเป็นห้องนอนใหญ่ ครับนี่ห้องนอน master นะครับ
โหใหญ่ทุกห้องเลยค่ะ
นี่
นะคะแล้วเย็นด้วยนะไม่ร้อนนะ
ครับ เย็นครับเย็นครับ
เนาะเป็นอาจจะเป็นเพราะอิฐหรือเปล่าช่าง
เป็นเพราะอิฐครับใช่เป็นเพราะอิฐครับคลายความร้อนได้ดีครับใช่
ค่ะอย่างห้องนอนใหญ่ๆอย่างเงี้ยหนูอยากทราบขนาดพอทราบได้ไหมคะ
อันนี้ประมาณ 4.5 นะครับ 4.5 นี่คูณด้วย 4.5 เหมือนกันครับ
ค่ะอย่างห้องนอนใหญ่มีอะไรในตัวคะ
ห้องนอนใหญ่นี่ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับมีห้องน้ำในตัวมีระเบียงหน้าครับเดี๋ยวไปดูห้องน้ำก่อนก็ได้ครับนี่
ได้เลยค่ะอย่างประตูเนี่ยค่ะเวลาเราออกแบบลูกค้าสามารถเลือกได้ไหมคะ
อันนี้ลูกค้าเลือกได้ครับเลือกโทนสีก็เลือกได้ครับนี่เลือกได้หมดเลยใช่ครับลูกบิดก็เลือกได้ครับเลือกได้ทุกอย่างครับ
เลือกได้ทุกอย่างนะคะ
ใช่ครับ อันนี้ก็ลูกค้าเข้าอยู่แล้วครับนี่
accessory นะคะกับอุปกรณ์ที่ให้กับลูกค้าค่ะ
ครับก็มี shower นะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับแล้วก็มี มีโถชำระนะครับ แล้วก็มีอ่างล้างหน้านะครับใช่ประมาณนี้ครับ มีราวแขวนผ้าครับผม
พัดลมระบายอากาศคือทุกอย่างที่เราเห็นคือไม่ได้มีส่วนต่างอะไรเลย
ไม่มีส่วนต่างครับ เรารีวิวไปตามนี้เลยครับใช่ครับ
โซนต่อไปค่ะ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นระเบียงหน้านะครับ
นี่ที่เราเห็นอยู่ก็คือมุ้งลวดเนี่ยมุ้งลวดนะคะพร้อมกับผ้าม่าน
ผ้าม่าน ใช่ครับ
ได้แบบนี้
ทั้งหมดเลยครับ
ทั้งหมดเลย
<laughs> ครับผม
โอ้อันนี้คือระเบียงด้านหน้า
ใช่ครับ
ถามช่างหมูหน่อยทำไมถึงเป็นทรง
ครับผม
L อย่างเงี้ยคะเนี่ย
ลูกค้าต้องการบังแดดครับ ก็คือบังแดดครับตอนนี้ก็แดดจะเข้านะครับ เป็นทิศตะวันตกนะครับ
ค่ะ
ก็ทำบังทำเหล็กขึ้นมาบังหน้าต่างบังกระจกครับ ให้มีแล้วก็ลูกค้าก็ชอบนั่งครับ ชอบนั่งกินชอบนั่งทานกาแฟเช้าๆครับโดยประมาณ
นี่ค่ะท่านผู้ชมถือว่าเป็นไอเดียที่ดีแล้วก็เป็นบ้านที่ใหญ่มากๆเลยสำหรับครอบครัวใหญ่ๆนะคะแนะนำเลยนะคะดูหลังนี้เป็นแบบได้นะคะเป็นบ้านโมเดิร์นชั้นครึ่งใช่ไหมคะช่างหมูคะ
ครับ ครับผม ครับผม ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ราคาสรุปให้หนูฟังหน่อย
ครับหลังนี้ครับ128ตารางเมตรนะครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ1ห้องทานอาหาร1ห้องครัวนะครับ1โรงรถนะครับ2,400,000 บาทครับผม
ค่ะขอเบอร์ติดต่อค่ะ
ครับ066ครับ128ครับ9595ครับผม
ขอสโลแกนค่ะ
บริษัทเราเป็นบริษัทที่สร้างบ้านจากความสุขนะครับ บริษัทเราเป็น สร้างงานที่มาตรฐานนะครับ วัสดุมาตรฐานช่างก็มีฝีมือทุกคนนะครับ ก็ทุกคนก็ ปรารถนานะครับ ให้ลูกค้าได้บ้านที่สวยที่สุดนะครับ
ค่ะเดี๋ยวดีไม่ดีเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่เจ้าของบ้านกันดีกว่าค่ะท่านผู้ชมขอบคุณค่ะช่างหมู
<laughs> ครับ <laughs> ครับผมครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้นะคะขาดไปไม่ได้เลยนะคะถ้าเราไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของบ้านนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่ทั้งสองท่านกันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรกันบ้างคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกิฟค่ะ
พี่ก้าวครับ
พี่กิ๊ฟกับพี่ก้าวนะคะหนูสอบถามนะคะหลังนี้สวยๆเป็นผลงานของใครคะ
ค่ะ ของช่างหมูค่ะ
พี่ก้าวเป็นไงบ้างกับผลงานของช่างหมู
ครับดีครับสวยเลยครับ
ค่ะกับราคาล่ะคะเป็นไงบ้างคะ
ราคาก็2.4ครับจบที่2.4รวมต่อเติมรวมอะไรหลายๆอย่างครับ
ค่ะโหกว่าจะได้ช่างหมูมาทำสัญญานานหรือเปล่าคะ
ทำสัญญาผมไม่นานนะครับไม่นานประมาณสักเดือนหนึ่งก็ได้แล้วครับเพราะแบบเขามาดีอยู่แล้ว
ค่ะแล้วหนูสอบถามหน่อย2,400,000 บาทพี่คิดว่าถูกหรือแพงคะ
จริงๆราคานี้ถูกนะคะ ราคาโอเค เพราะว่าวัสดุที่ช่างหมูใช้อะค่ะ โอเคเลย เขาให้วัสดุมาตรฐานดีเลยค่ะ
ค่ะหนูขอวิธีการเลือกหาช่างในการสร้างบ้านให้เสร็จหน่อยไม่จำเป็นต้องแบบช่างหมูก็ได้แนะนำเป็นภาพโดยรวมค่ะ
ก็จริงๆถ้าช่างหมูเนี่ยเขาจะมาลงของก่อนเลยครับคือไม่ได้ว่าเบิกไปก่อนหรืออะไรแบบมากมายก็คือมาปุ๊บก็ทำก่อนเลยแล้วก็ไล่เบิกให้เราแต่ถ้าใครที่เบิกก่อนผมว่าก็จะเสี่ยงนิดนึง
นี่ค่ะท่านผู้ชมก็คือช่างหมูดีนี่แหละนะคะเพราะว่าลงของก่อนแต่ถ้าช่างอื่นเราไม่แน่ใจ
อืม
ใช่ค่ะ
ก็ใช่ครับใช่
เนาะอ่ะเบิกงวดงานทั้งหมดกี่งวดคะหลังนี้
ถ้าตามแบบอะค่ะ มันจะทั้งหมด8งวด แต่นี่ช่างหมูเพิ่งเบิกไปอยู่ประมาณสัก4-5งวดเองค่ะ
โอ้โห
ยังเบิกไม่เต็มเลย
หนูว่าดีมากเลยนะเพราะว่าหนูไปรีวิวทุกหลังอ่ะพี่เจ้าของบ้านส่วนใหญ่พูดแบบนี้เป็นทุกคนเลยพูดเดี๋ยวเป็นเสียงเดียวกันทั้งหมดเลยถือว่าดีมากๆเลยนะแล้วพี่จะแนะนำช่างหมูไหมคะ
<laughs> แต่บ้านเสร็จแล้ว ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ก็แนะนำค่ะ ถ้าเกิดมีใครมาถามมันก็จะแนะนำช่างหมู
แนะนำครับแนะนำครับแนะนำ
คะแนนเต็ม100คะแนนนะคะให้ช่างหมูกี่คะแนนคะ
เอาเกิน100ไปเลยค่ะ
ครับเอาเกินร้อยไปเลยครับใช่ครับ
ขอแนวคิดหน่อยในการหาช่างในช่วงนี้
แนวคิดก็ผมว่าก็เราดูแบบบ้านดีกว่าเพราะสไตล์การออกแบบของแต่ละท่านนะครับเขาไม่ได้เหมือนกันเขาก็จะมีสไตล์มี signature ของเขาเราชอบแบบไหนก็ลองไปดูกันดีกว่า
แล้วพี่ล่ะคะ
ก็ส่วนใหญ่นะคะก็จะเข้าไปตามกลุ่มต่างๆแล้วก็ดูที่เขารีวิวอะค่ะแล้วก็ดูผลงานจะบอกว่าเป็นเพื่อนกับในเฟซช่างหมูอะ2 ปีก่อนที่จะตัดสินใจสร้างบ้านแล้วก็มีเป็นเพื่อนในเฟซของช่างอีกหลายคนเลยค่ะแล้วก็ดูว่าเราอะชอบบ้านแบบของคนไหนอย่างเงี้ยค่ะเราก็ติดต่อเขาไปแล้วเราก็ดูราคาแต่พอเอิญว่าราคาของช่างหมูโอเคแล้วก็แบบบ้านที่เขาทำให้โอเคค่ะ
นี่ค่ะ วันนี้เป็นไงบ้างนะคะ ได้รับการ confirm นะคะ จากพี่เจ้าของบ้านแล้วนะคะ ถือว่าเป็นงานที่ดีเลย ถ้ามีแบบเขาเรียกว่า100คะแนนก็ให้100คะแนนเลยนะคะ แล้วถ้าใครสนใจช่างอยู่ตอนนี้พี่ทั้งสองท่านก็แนะน
แนะนำครับแนะน
แนะนำช่างหมูค่ะ
ำช่างหมูนะคะ
ำงานมาตรฐานครับมาตรฐานเลยครับใช่
งานมาตรฐาน มีอะไรถึงฝากถึง FC ตอนนี้ไหมคะที่กำลังดูคลิปอยู่ค่ะ
ก็ถ้าอยากได้บ้านสวยๆก็ติดต่อช่างหมูเลยครับช่างหมูนี่แน่นอนครับของมาตรฐานครับผมเช็คเหล็กเช็คอะไรหมดแล้วครับเป๊ะครับ เป๊ะมาก
ค่ะ
ค่ะก็แนะนำค่ะเพราะว่าวัสดุที่ใช้อะค่ะอย่างแค่บานพับประตูเขาก็ใช้เกรด304หมดเลยค่ะจะไม่มีใช้เกรดธรรมดาเลย ค่ะ
โอ้นะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ พี่ทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ